โอ้บ่อน้ำทำทำไมนะ ไอ้บ่อน้ำเนี้ย อุ้ยทำไมต้องเอาโบโซ่มาไว้ตรงกลางบ้านอย่างงี้วะ ตกใจอีหุ่นเนี้ยเนี่ยแหละ แล้วมาถึงก็มีเสียงเลย โอ้ย อันนี้น่ากลัวกว่าไอ้หลังแรกอีก <laughs> ดูโคตรยากเลยของเยอะชิบเป่งเลย เฮ้ยบ่อหายบ่ออยู่อันนี้บ่ออยู่บ่อมา อันนี้มาบ่อเฮ้ยมันหลายอันแล้วด้วยประเด็นน่ะอ๋อไอ้นี่โอ้โหใครมันจะไปเห็นวะมันต้องมีอย่างน้อย 2-3 อันแล้วตอนนี้ประเด็นเลยเอาเฮ้ยโอ้โหอยู่ๆก็มีแบบเป็นปราสาทไร้ขอบเขต โอ้ยเสียง ไม่ต้องมาร้องเพลงให้เมื่อกี้กดเข้าไปเอ้ยชิปแล้วอย่าลุกขึ้นมานะอยู่ๆก็มาอ้วกใส่เอ๊ะเอ็นแน่เกือบไม่เห็นอันนี้งานยากนะเนี่ยหายากจัด <laughs> วัดโยโอ้ขึ้นไปเล่นอะไรบนนั้น ฮันแน่ไม่แอบมองทำถึง